สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Nextom Channal เล่าเกมเกม Nextom คลิปนี้จะเล่าถึงตัวละครอีกหนึ่งตัวในเกม Eternal Evolution เป็นตัวละครที่มีชื่อว่า Rose หรือว่า Rose ครับ ไม่แน่ใจในการออกเสียงครับ แต่ขออนุญาตเรียกว่า Rose ครับ Rose เป็นตัวละครระดับ เอส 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 เผ่าพันธุ์เทพครับ สายอาชีพลอบสังหาร เป็นตัวละครที่มีดีไซน์ครับ เป็นเผ่าพันธุ์ที่ผมชอบมากครับ เป็นเผ่าพันธุ์เทพครับ เหมือนมนุษย์ต่างดาวครับ โดยเฉพาะปีกน้องเขาช่างสวยงามพร้อมทั้งดาบเสี้ยวพระจันทร์ครับ เท่มากเลยทีเดียว ตัว Rose ครับ มีคำจำกัดความว่าบังคับเคลื่อนที่ ส่วนฉายาน้องเขาก็คือ คมดาบกระแสจันทร์นะ ตัว Rose ครับมีการเก็บค่าพลังงานในการปล่อย skill ultimate มาจากค่าความเสมอกัน นั่นก็คือเมื่อตัว Rose โจมตีศัตรูตายครับ หรือว่าตัว Rose เองโดนศัตรูโจมตีให้เลือดลดก็เป็นการไปเพิ่มเกจพลังงานในการปล่อย skill ultimate ของตัวน้องเขาครับ ไปดูกันที่ skill ของ Rose ครับ skill แรกครับ เป็น passive skill ครับ เปิดใช้ทันทีครับ เป็น skill ที่มีชื่อว่าพลังครั้งสุดท้ายครับ เหมือนจะตายแล้วครับเฮือกสุดท้ายฮึบขึ้นมานะ เมื่อเริ่มการต่อสู้ครับโลซีน่านะครับ โลซีน่านี่ก็คือ Rose หรือโลเซ่เนี่ยแหละครับ ก็ไม่ค่อยเข้าใจกันแปลชื่อของตัวเกมครับเป็นภาษาไทยสักเท่าไหร่ครับ เพราะภาษาอังกฤษครับ R O S E ครับ อ่านออกเสียงไม่น่าจะเกิน สอง วิธีครับ ก็คือ Rose หรือว่าโรเซ่ครับ แต่แปลเป็นไทยมาชื่อว่าโลซีน่านะครับ ก็เป็นอะไรที่ก็งงไปครับ เหมือนเป็นสิ่งลี้ลับครับ เราเข้าใจไม่ได้นะครับ ผมจะขออนุญาตเรียกน้องเขาว่า Rose นะครับ ในการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นนะครับ ตัว Rose ครับจะรับกำแพงอัศนีครับ ซึ่งกำแพงอัศนีครับ จะส่งผลทำให้ damage ทั้งหลายครับ ที่ตัว Rose ได้รับเนี่ย จะลดลงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่ง skill นี้ครับมีผลต่อ True Damage เช่นกันครับ damage ที่ไม่คิดค่าป้องกันครับ ก็จะลดไปถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ โดยครับ skill นี้จะส่งผลเนี่ยเป็นระยะเวลา ยี่สิบ วินาทีครับ ระหว่างเริ่มเกมถึง ยี่สิบ วินาทีเนี่ย ตัวเกราะเนี่ยจะค่อยๆลดประสิทธิภาพลงไปเรื่อยๆจนเหลือศูนย์ครับ เมื่อ Rose ครับได้รับ damage ถึงตายครับ คือ damage ที่ทำให้ตัว Rose นั้นตายครับ จะป้องกัน damage ดังกล่าวนะครับ ก็คือจะไม่ตายครับ และเมื่อไม่ตายเนี่ยจะรับสถานะไร้เทียมทานเป็นระยะเวลา สอง วินาที สถานะไร้เทียมทานก็คือจะไม่โดน damage ใดๆครับ และจะฟื้นฟู เอช พี เป็นจำนวน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ของตัว Rose ครับ และฟื้นฟูค่าพลังงานอีก สองร้อย แต้ม โดยในการต่อสู้ หนึ่งรอบเนี่ยจะใช้ skill เนี่ยได้ตายฟื้นเนี่ยได้สูงสุดคือ สอง ครั้งด้วยกันครับ ในแต่ละเลเวลที่สูงขึ้นของ skill นี้ครับ จะเป็นการเพิ่มปริมาณในการฟื้นฟูค่าพลังงานครับ มากขึ้นตามเลเวลของ skill ครับ ก็คือง่ายๆคือเริ่มเริ่มเกมได้รับเกราะครับ และก็สามารถตายฟื้นได้ สอง ครั้งนะครับ ในการต่อสู้ หนึ่ง สนามนั่นเองครับ เป็น skill passive ของตัว Rose ครับ ไปดูกันว่าเอฟเฟกต์พรสวรรค์ครับหากเรา up จะส่งผลทำให้ครับ skill นี้ครับ เมื่อเอฟเฟกต์ป้องกันความตายเกิดผลครับก็คือตายเกิดนะครับและตายตายฟื้นนะครับหนึ่งครั้งใช้งานเนี่ยทุกครั้งครับที่มีการตายฟื้นเนี่ยตัว Rose จะได้รับกำแพงอัศนีใหม่ทุกครั้งนะครับพร้อมทั้งล้าง ซี ซี ต่างๆของตัว Rose ด้วย ต่อไปครับ ไปดูกันที่เอฟเฟกต์อาวุธเฉพาะตัวครับหากเราอัพครับจะส่งผลทำให้ skill นี้ครับ ทุกครั้งครับที่มีฮีโร่เผ่าพันธุ์เทพ ฝ่ายเราครับตายลงหนึ่งตัวเอฟเฟกต์ป้องกันความตายของตัว Rose เนี่ยจะสามารถส่งผลได้เพิ่มอีกหนึ่งครั้งครับจากปกติเนี่ยสองครั้งครับ แต่หากมีเพื่อนเราครับ ในทีมที่เป็นเผ่าพันธุ์เทพครับ และมีการตายเกิดขึ้นครับก่อนที่ตัว Rose จะตายเนี่ยตัว Rose จะสามารถเพิ่มครับความสามารถในการตายฟื้นจากปกติเนี่ยที่ติดตัวมาเนี่ยคือสองครั้งนะครับ ก็จะเพิ่มได้หนึ่งครั้งครับต่อหนึ่งจำนวนเพื่อนเราครับที่เป็นเผ่าเทพที่ตายลงไปครับ ก็ช่วยการฟื้นตายฟื้นให้ได้ ปริมาณมากขึ้นเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ skill แรกครับ ไปดูกันที่ skill ต่อไปกันเลยครับ เป็น skill เรียกใช้ครับ common skill ที่มีชื่อว่ารัตติกาลสองขั้วครับ โดย skill นี้ครับ damage ทั้งหมดที่ตัว Rose สร้างให้แก่ศัตรูที่มีค่า เอช พี สูงกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับจะสร้าง damage ครับเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี ในปัจจุบันของเป้าหมายครับ เพิ่มเติมครับ ก็คือ หากคู่ต่อสู้มีเลือดมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับจะโดน damage พิเศษครับซึ่งคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดของตัวละครนั้นนะในเวลานั้นนะครับ และครับศัตรูที่มีค่า เอช พี ไม่สูงกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับก็จะโดนครับ damage เพิ่มเติมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับ แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ครับจะคิดครับเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี ของตัวละครนั้นที่สูญเสียไปครับ โดยครับ damage นี้ครับจะไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ของตัว Rose ครับ ในแต่ละเลเวลที่เพิ่มขึ้นครับของ skill นี้ครับ จะเป็นการเพิ่ม Max Damage นะครับจากปกติไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัว Rose ครับก็จะเพิ่มครับเปอร์เซ็นต์ตามเลเวลของ skill ให้มากขึ้นครับยิ่งเลเวลสูงขึ้นครับ ปริมาณ damage ที่ถูกกั้นไว้ก็จะมากขึ้นไปด้วยครับก็คือจะโดนแรงขึ้นไปด้วยนั่นเองครับ ก็คือเป็น skill ครับ ที่โจมตีทั้งตัวละครครับคู่ต่อสู้ที่มีเลือดเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หรือตัวละครที่มีเลือดต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะโดน damage แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับโดยครับตัวละครที่มีเลือดมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะคิด damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเลือดที่เหลืออยู่ ส่วนตัวละครครับที่มีเลือดต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับจะคิด damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ จากเลือดที่เสียไปนั่นเองครับ โดยมีข้อแม้ครับทั้งสอง damage นี้ครับจะไม่เกินครับ เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ของตัว Rose นั่นเองครับ ไปดูกันที่เอฟเฟกต์พรสวรรค์ครับเมื่อเราอัพจะส่งผลให้ skill นี้ครับ Rose จะทำการ teleport ครับ จะเพิ่ม Attack อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นถาวรครับคือเพิ่มตลอดไปครับ ซึ่ง Attack นี้สามารถซ้อนทับได้ถึง แปด ขั้นครับ ทุกครั้งที่ Rose ใช้ skill รัตติกาลสองขั้วครับ แล้ว teleport เนี่ย จะเป็นการเพิ่ม Attack ตัวเอง ยี่สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับได้ แปด ครั้ง แปด ครั้งเนี่ย แปดของเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะแรงมากๆนะครับ skill นี้ ต่อไปครับ ไปดูที่ เอฟเฟกต์อาวุธเฉพาะตัวครับ เมื่อเราอัพจะส่งผลให้ skill นี้ครับ จุดวิกฤตค่า เอช พี ครับ ที่ศัตรูได้รับ damage เพิ่มเติมเนี่ย ปกติอะจาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ คือเลือดมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และน้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะถูกเปลี่ยนนะครับให้กลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองค่าคือถ้าเลือดครับมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดนแรง ถ้าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โดนแรงครับ ก็คือยังไงก็โดนแรงขึ้นแน่ๆครับ ต่อไปครับไปดู skill ต่อไปกันเลยครับ เป็น skill เรียกใช้เช่นกันครับ มีชื่อว่าคลื่นถาโถมครับ ตัว Rose ครับจะ teleport ไปด้านหลังของศัตรูที่มีค่า เอช พี ต่ำที่สุดครับ และจะสร้าง damage จำนวน หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ของ Attack หาก damage ดังกล่าวครับ ถูกลดลงโดยเอฟเฟกต์จำกัดความเสียหายต่อครั้งครับ จะทำการ refresh cooldown skill ดังกล่าวใหม่อีกครั้งครับ ทุกๆ สาม วินาทีเกิดผลได้สูงสุด หนึ่ง ครั้งครับ และในแต่ละเลเวลของ skill ครับ จะเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage ให้มากขึ้นตามเลเวลของ skill ครับ ก็คือ skill นี้ครับ จะ warp ครับไปโจมตีคู่ต่อสู้ที่มีเลือดน้อยสุดครับ และหาก damage ที่สร้างนั้นครับ มันรุนแรงเกินกว่าที่ตัวละครนั้นตั้งไว้ครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่ะไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ของตัว Rose หรือไม่เกินอะไรก็แล้วแต่ครับ หาก damage ที่ตัว Rose สร้างเนี่ยครับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ของ Attack เนี่ยมันเกินเนี่ยครับ damage ก็จะไม่เข้าเกินนั้นนะครับ เท่าที่ตัวละครนั้นกั้นไว้ครับ แต่ว่าจะเป็นการมา cooldown ครับ refresh cooldown skill นี้ใหม่ทำให้ Rose สามารถใช้ skill นี้ได้ซ้ำๆครับ ทุกๆ สาม วินาทีครับ ไอ้ cooldown นี้จะทำงานได้นั่นเองครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่ง skill ครับ ที่ใช้สำหรับต่อสู้กับตัวละครที่มีพวกต้านทาน damage ที่มันจะเยอะเกินไปครับทำให้ตัว Rose สามารถซ้ำได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ไปต่อกันที่เอฟเฟกต์พรสวรรค์ของ skill นี้ครับ หากเราอัพครับ จะส่งผลทำให้ครับ damage ครับที่ teleport ไปสร้างนะครับ จะมีผลต่อศัตรูโดยรอบด้วยนะครับ ก็คือไม่ได้โดนตัวนั้นตัวเดียวครับศัตรูที่อยู่ใกล้ตัวนั้นก็จะโดน damage ไปด้วยครับ ในปริมาณที่เท่ากันด้วยนะครับ ก็ถือว่ากลายเป็นครับ เอ โอ อี damage ได้นั่นเอง ไปต่อกันที่อาวุธเฉพาะตัวครับ หากเราอัพจะส่งผลทำให้ skill นี้ครับ หลังจากใช้งาน skill ครับ จะมอบเกราะป้องกันให้กับฮีโร่สายลอบสังหารฝ่ายเดียวกันทั้งหมดจำนวน หนึ่งพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ของตัว Rose เป็นระยะเวลา ห้า วินาทีครับ ก็คือใช้ skill นี้ครับ ตัว Rose ก็จะสร้างเกราะ ให้กับเพื่อนครับ ในข้อแม้ที่เพื่อนจะต้องเป็นสายอาชีพลอบสังหารด้วยกันนะครับ ถึงจะรับเกราะครับ เป็นระยะเวลาถึง ห้า วินาทีครับ เป็นการ buff เกราะให้เพื่อนนั่นเองครับ ต่อไปครับ ไปดูที่ skill ultimate ครับ ของตัว Rose ครับ เป็น skill ที่มีชื่อว่าสุ้มเสียงแห่งคลื่นครับ ตัว Rose ครับจะปามีดบินใส่ศัตรูที่อยู่ไกลตนเองที่สุดต่อเนื่อง ห้า ครั้งครับ โดยแต่ละครั้งนั้นจะสร้าง damage หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Attack พร้อมทั้งลบล้างเอฟเฟกต์ไร้เทียมทานและเกราะของเป้าหมายออก หลังจากนั้นครับจะ teleport ไปด้านหลังเป้าหมาย สร้าง damage อีก หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ครับ แก่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ระหว่างทาง พร้อมทั้ง refresh skill คลื่นถาโถมคือ skill เมื่อสักครู่นี้นะครับ จะ refresh skill นั้นด้วยครับในแต่ละเลเวลครับ หลังจากที่ teleport ครับ damage จะเพิ่มขึ้นครับตามเลเวลของ skill ครับยิ่งเลเวลสูงเปอร์เซ็นต์ damage ก็จะยิ่งแรงขึ้นไปด้วยนั่นเองครับ ก็เป็น skill ultimate ครับที่มีการโจมตีเป็น ตามลายทางด้วยนะครับโจมตีตัวที่ไกลสุดก่อนครับตัวศัตรูที่อยู่ในระยะทางครับก็จะโดนไปด้วยครับพร้อมทั้งไป refresh skill ถาโถมให้โจมตีซ้ำได้อีกครับ โดยการโจมตีที่ต่อเนื่องมากๆครับ ต่อไปครับเอฟเฟกต์พรสวรรค์ของ skill นี้ครับ มีดบินในแต่ละเล่มนั้นครับจะลดเอฟเฟกต์ ป้องกัน critical ของเป้าหมายลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีผลต่อเนื่อง ห้า วินาที โดยสามารถซ้อนทับได้ครับ ก็คือครับจะมีตัวละครบางตัวครับที่มีค่า status ในการลด critical damage นะครับ skill นี้ครับก็จะช่วยนะครับ ล้างครับ status นั้นลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นระยะเวลา ห้า วินาทีก็จะโดน critical damage แรงขึ้นเองครับ ตัวละครไหนที่มีการต้าน critical ครับก็จะโดน critical แรงขึ้นครับเมื่อเราอัพพรสวรรค์ของ skill นี้ครับ ไปต่อกันที่อาวุธเฉพาะตัวครับหากเราอัพครับ จะส่งผลให้ skill นี้ครับหลังจากที่ teleport ครับ จะดึงศัตรูทั้งหมดที่อยู่ตามเส้นทางมายังด้านหน้าตนเอง และทำให้ติดสถานะมึนงงไประยะเวลาถึง สาม วินาทีด้วยครับก็คือ ระหว่างทางที่พุ่งไปโจมตีตัวที่ไกลสุดเนี่ยหากมีศัตรูตัวไหนอยู่ในระหว่างทางนั้นครับลากผ่านไปเนี่ย ตัว Rose ครับก็จะดึง คู่ต่อสู้ครับที่อยู่ระหว่างทางเนี่ยมารวมตัวกันครับณจุดโจมตีนั้นครับ พร้อมทั้งให้ติดสถานะมึนงงด้วยนะครับก็เป็น skill ที่ดีมากๆครับ อีก skill หนึ่งครับแค่ติด มึนงงเนี่ยก็ถือว่าโอเคมากแล้วครับแถมยังลากมารวมตัวกันและโดน damage หมู่อีกต่างหากนะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวละครนึงครับ ที่ณปัจจุบันนะครับผมก็ได้บรรจุครับ เรียกว่าเป็นข้าราชการประจำสายลอบสังหารของผมเป็นที่เรียบร้อยครับตัวน้อง Rose ครับ คราวนี้ครับเราไปดูกันว่าครับ ตัวเกมครับแนะนำเกี่ยวกับ Rose นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งการยืนหรือว่าค่า status ต่างๆ และอุปกรณ์สวมใส่อะไรกันบ้างครับ ไปดูกันที่กลยุทธ์ครับผม ตัวกลยุทธ์ครับแนะนำให้ Rose ได้ยืนในแถวกลางนะครับ ไม่ใช่หน้าสุดนะครับ เป็นแถวกลาง ส่วน status ครับที่ตัวเกมแนะนำก็จะมีค่า Critical Rate Critical Damage แล้วก็ Attack ครับ ตามสไตล์ตัวละครลอบสังหารนะครับ เช่นเดียวกับอุปกรณ์สวมใส่ครับ สาม เซตมาตรฐานของสายลอบสังหารก็คือเซตขโมยครับรองเท้าที่เมื่อใส่ สี่ ชิ้นจะเพิ่ม Critical Rate ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และหลังจากใช้ skill เคลื่อนย้ายครับ พุ่งไปโจมตีครับ ความแรงการโจมตีจะเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีการดูดเลือดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช้ skill นี้ได้นาน ห้า วินาทีครับ อีก สอง เซตครับ ก็จะเป็นเซตตราอาทิตย์ครับ ที่เมื่อใส่ สอง ชิ้นครับ จะเพิ่ม Critical Rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเซต Overload ครับ เมื่อใส่ สอง ชิ้นจะเพิ่ม Critical Damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้คือที่ตัวเกมแนะนำครับ คราวนี้ครับ ไปดูกันครับว่าตัว Nextom ครับ บิวตัวน้อง Rose ครับ ออกมาอย่างไรกันบ้างครับ ไปดูกันที่อุปกรณ์สวมใส่กันเลยนะครับ ก็เป็นเซตครับ ไม่ดื้อด้านนะครับ ใช้เซตเดียวกับที่ตัวเกมแนะนำครับ เซตขโมย สี่ ชิ้น และอีก สอง ชิ้นเลือกใช้เป็น Overload ครับ เพิ่ม Critical Damage ครับ โดยผมจะขอแบ่งเหมือนเดิมครับ สาม ชิ้นบน สาม ชิ้นล่างครับ สาม ชิ้นบน Main Stat ไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับ อาวุธเพิ่ม Attack ครับ เสื้อ Defense กางเกง Max เอช พี ครับ ส่วน Sub Stat ครับ เช่นเดียวกับที่ตัวเกมแนะนำครับ Critical Damage Critical Rate และก็ Attack ครับ สาม ค่านี้ครับ ที่เราจะหากันนะครับ ทั้ง สาม ชิ้นเลยทีเดียว ไปดูกันที่ สาม ชิ้นล่างครับ ขอเริ่มที่ชิ้นมือก่อนนะครับ ค่า Status Main Status ที่ผมเลือกใช้ครับ ใช้ Critical Rate สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วน Sub Stat เหมือนเดิมครับ Critical Rate Critical Damage หรือว่า Attack ครับ ส่วนหัวครับ ใช้ Main Status คือ Attack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ค่า Sub Stat เช่นเดิมครับ Critical Rate Critical Damage และก็ Attack ครับ เช่นเดียวกับรองเท้าครับ ใช้ Main Stat เป็นค่า Attack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ Sub Stat Critical Damage Critical Rate และก็ Attack ครับ ถ้าหาได้ครับ และนี่คือชุดสวมใส่ครับที่ตัวผมเลือกใช้นะครับ คราวนี้ครับก่อนจะไปครับ ผมจะพาไปดูเกี่ยวกับ skill ต่างๆครับของตัวน้อง Rose ครับในการใช้งานจริงแล้วกันนะครับ ว่าจะส่งผลอย่างไรบ้างครับ ขออนุญาตไปที่ด่านแล้วกันครับ ลองลุยด่าน ก่อนอื่นเลยขอน้อง Rose เดี่ยวๆครับ เพื่อดูประสิทธิภาพครับ skill ครับ ตายเกิดของน้อง Rose ครับว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่านะ ครับขอให้น้อง Rose เดี่ยวๆครับ โดยที่ไม่ลงผู้บัญชาการไม่ลงอะไรทั้งนั้นครับ ลงแค่อุปกรณ์สวมใส่ของ Rose ครับ และก็ครับ ปิดการใช้ skill ultimate ครับให้น้อง Rose ใช้แต่ skill ธรรมดาเท่านั้นนะครับ เพื่อที่เราจะได้สังเกตได้ง่ายครับว่า Rose ครับตายฟื้นหรือเปล่านะ โอเคนะครับ ไปเริ่มมันเลยครับ ขอปรับให้เป็นหนึ่งด้วยโอเคปรับแล้วครับมาดูกันครับ หนึ่งครั้งครับตายเกิด สังเกตได้คือมีการต้านทานครับสองครั้งครับ เพื่อนอาจจะดูไม่ทันครับอีกทีนะครับ ถ้ามีขึ้นต้านทานขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าตายเกิดหนึ่งครั้งครับเพราะตอนนี้ด่านนี้เป็นด่านที่ ตัวศัตรูในโจมตีค่อนข้างรุนแรงครับตีทีสองทีเนี่ยเราก็ตายแล้วครับ ยิ่งเราไม่ได้ใส่อะไรไปแล้วไปตัวเปล่าแล้วเปื่อยเงี้ยจะตายได้เร็วมากนะครับ ขอให้สังเกตกันอีกสักรอบหนึ่งครับว่าตัว Rose ครับ ตายเกิดหรือเปล่านะครับสังเกตว่ามีค่าต้านทานขึ้นที่ตัวละครนะครับ โอเคเริ่มครับ หนึ่งครั้งครับ สองครั้งครับครั้งต่อไปนี่ตายแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ คือตายเกิดได้จริงครับสองครั้ง คราวนี้ครับ เราจะไปดูกันครับว่า และถ้ามีตัวละครเพื่อนนะครับที่เป็นเผ่าพันธุ์เทพด้วยกันลงไป จะเพิ่มจำนวนการตายเกิดให้กับน้อง Rose หรือเปล่าครับ ขอให้แบบมาเพิ่มเติมครับ ขอเลือกเป็นตัวละครระดับ elite แล้วนะครับมันจะได้ตายง่ายนะครับหนึ่งตัวครับ จำชื่อไม่ได้ครับขออภัยจริงครับไม่ประสงค์ออกนามหนึ่งตัวครับหนึ่งหน่วยมานะครับคราวนี้ Rose จะต้อง ตายเกิดทั้งหมดสามครั้งนะจากปกติสองครั้งนะเพิ่มมาหนึ่งครั้งนะครับ ไปดูนะครับ โอเคหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งเรียบร้อยครั้งต่อไปนี่น้อง Rose น่าจะตาย ตายไหมตายไหม ตายเรียบร้อย ก็คือตายเกิดได้มากขึ้นหนึ่งครั้งนั่นเองครับ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ skill นี้ ต่อไปครับเราจะไปดูว่า skill แจกเกราะของน้อง Rose เนี่ย แจกจริงไหม ขอในแบบมาอีกสักสองคนครับ เป็น ลิเคิร์ดแล้วกันครับลิเคิร์ดกับเอเลนแล้วกันสองคนนี้ มาดูกันว่าครับ ตัว Rose เนี่ยจะมอบเกราะ ให้กับเพื่อนหรือเปล่านะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่ครับจะเห็นว่าทั้งสองตัวครับมีเกราะขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอีเลนครับ หรือตัวลิเคิร์ดครับ เกราะเขียวๆขึ้นมาครับซึ่งได้จากตัว Rose นั่นเองครับ โอเคนะครับก็สร้างเกราะได้จริงครับ คราวนี้ครับเดี๋ยวเราจะลองนะครับ ตัว Rose แบบ full option นะครับ เต็ม steam ทีมของผมนะครับ ว่าตัว Rose ครับจะมี damage ประมาณไหนครับ หากลง full team เพื่อนๆด้วยกันนะครับ นี่ครับ ใส่เต็มข้อโล่เต็มแข้งครับ อาจจะไม่ผ่านนะครับ แต่ว่าเราจะมาดูแค่ว่า damage เป็นยังไงบ้างครับ พอใกล้จะจบด่านเนี่ย ผมอาจจะกดหยุดเพื่อดูค่า status ต่างๆนะครับ เริ่มกันเลยครับ นี่ครับ ฟับฟุบฟับนะครับ เห็นเห็นตอนนี้ครับ damage หลักๆมาจากตัว เอส พี ครับ อ้าวลืมกดครับ ขออภัยเพื่อนๆครับ ขอใหม่ทีครับ ลืมกดให้ใช้ skill ครับ ปาติโท ลองใหม่สักหนึ่งทีครับ อ่าเราขออนุญาตกดให้ใช้ skill ก็ว่าอยู่ครับ ทำไมครับ damage ไม่พุ่งพล่านกันเลยทีเดียว โอเค มาแล้วครับ ก็ได้เห็นว่าน้อง Rose ครับ โดดเด้งกระดึงกระดังขึ้นมาอันดับต้นๆนะครับ เราสู้ไปสักพักหนึ่งครับ จะเห็นว่า Rose ครับทำ damage ได้ค่อนข้างจะดีครับขอแค่หนึ่งนาทีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมกดหยุดนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆดู damage นะครับ ตรงนี้ปุ๊บ โอเค อ่า แล้วจะดูกันยังไงล่ะทีนี้ อ่าครับ ดูทาง damage ปัจจุบันครับ โอ้ต้องรอให้จบก่อนนะครับ ถึงจะดูได้ จะผ่านหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ก็มีโอกาสอยู่ครับ แล้วตอนนี้ที่เห็นว่า damage นำมาจริงๆก็คือตัวของตัวละคร support นะครับ โดมินิกครับ ที่มี damage ค่อนข้างจะรุนแรงมากครับ ตามมาด้วยนาจานะครับ และก็นางเอกของงานเราครับ ก็คือ Rose ครับ มาเป็นอันดับสามครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครครับ ที่ทำ damage ได้ค่อนข้างจะดีครับ ซึ่งตอนนี้ก็แซงไปแล้วด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ตัว Rose อยู่อันดับหนึ่งนะครับ มาแซงในตอนท้ายได้นั่นเองครับ และนี่ครับ คือประสิทธิภาพครับของตัวละครลอบสังหารอีกหนึ่งตัวครับ ที่มีชื่อว่า Rose ครับ ณ ปัจจุบันก็เป็นทีมงานครับ สายลอบสังหารของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนครับ เข้ามารับชมครับ ก็หวังว่าครับจะเป็นประโยชน์ครับ กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยครับ แล้วก็ฝากกดติดตามครับ เป็นกำลังใจครับ กดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Nextom Channal ครับ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ครับ เล่าเกม Nextom เล่าตัวละคร Rose ครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ และเจอกันคลิปต่อไปครับ ว่าจะเป็นคลิปอะไรครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ